ใส่มือกันมันลื่นครับ ไม่ได้ไม่รู้นะ สวัสดีครับวันนี้ลุงเนตรพามาเที่ยวทุ่งนายามเย็นมาหาล่อปลาไหลไม่ได้ออกมานานแล้วครับฝีมือยังเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ใช้เหยื่อไส้ปลาครับวันนี้ครับนี่เบ็ดล่อปลาไหลลุง ขาดไม่ได้ครับถุงหมานครับเดี๋ยวไปลุ้นกับลุงเนตรนะครับว่าจะพอได้ตำน้ำพริกไหมครับ บรรยากาศยามเย็นบ้านลุงเนตรครับ ลุงเนตรก็จะหาล่อปลาไหลตามทุ่งนาแบบนี้ครับ จะมีตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ได้มานานแล้วครับ พาชมบรรยากาศยามเย็นด้วยครับ ไม่กินครับ กินแล้วครับ กินแล้วครับ มาลุ้นตัวแรกว่าจะหมานไหมครับ ดึงครับดึงลงไปแล้ว ลองดูครับ ติดหรือเปล่า โอ้หลุดครับ ดูรูใหม่ดีกว่า เดี๋ยวต้องไปเอาไฟฉายครับอยู่ที่รถปลาไหลครับปลาไหล ปลาไหลครับ เห็นไหมครับ ออกมานอกรูครับกินหรือเปล่า ไม่กินครับ ไม่กินต้องจับครับแบบนี้ครับเดี๋ยวลุงเนตรจะจับ ดูนะครับได้ไม่ได้ไม่รู้นะ โอ้ นู่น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  ได้อยู่ครับ โอ้ยตัวใหญ่ด้วย เอาละ ล่อไม่ได้ก็จับเอาหมานละครับหนึ่งแต้มหมานละ เดี๋ยวนี้ตั้งกล้องก่อนครับ อย่า ได้แล้วหนึ่งแต้ม นี่ครับ โอ้ตัวสวยเลยหมานแล้วครับหนึ่งแต้ม ล่อไม่ได้ก็จับเอาครับ ถุงหมันแดง ได้ใส่แล้วครับวันนี้ มัน เต็มแรกครับ <laughs> ยังแหย่ในรูไม่ได้เลยจับเอาทางนอกครับ เอาแล้วครับ กินแล้วครับ ดึงครับดึงแล้วครับดึงแล้วดึงแล้ว เอา ดูมันสิมันจะทำยังไง คายหรือเปล่า โอ้ ดูครับ หลุนครับ โอ้ นี่ครับ โอ้หลุด หลุดครับหลุดโอ้ย มาถึงก็หลุดอีกแล้ว ได้อยู่ครับ สองแต้มแล้วครับ สองตัวครับเนี่ยครับ โอ้หลุดมือ มันหมานเลยครับ ใส่ถุงหมานก่อนเดี๋ยวไม่ได้กิน มันหมาน มดก็กัด กินแล้วนะครับเนี่ย ทำไมไม่ดึงไม่รู้ ปูรั่วปลาไหล ดึงก็ไม่ดึง อะไร โอ้ โอ้ นี่ครับ ลุงเนตรนึกว่าอะไร ได้อยู่ได้อยู่ ลุงก็ว่าอะไรมันดึงดึงดึง จะได้ก็ได้ง่ายๆเลย โอ้ถุงนี้ก็ใส่ยาก โอ้ย เปียกน้ำใส่ยากครับถุงนะ ใส่ได้ละทีนี้ หมานแล้วครับ ไม่รอดแบบนี้ เจอนี่อีกตัวครับเนี่ย จับดีกว่าอย่างนี้ต้องจับ เดี๋ยวลุงเนตรตั้งกล้องก่อนนะครับ ลุงเนตรเอาขี้หญ้าแบบนี้ครับ ใส่มือกันมันลื่นครับ จับอีกแล้วครับ ฝนก็จะตกครับ ได้อยู่ครับใส่ถุงโอ้ ได้อยู่ครับได้คุณ นี่ไง นี่ครับใส่ถุงครับ โอ้ ตกน้ำตกน้ำ โอ้ ได้อยู่ครับโอ้ นี่แน่ โอ้ย เอายากเหลือเกิน ฝนก็จะตกอีกแล้วครับ ไปลุ้นต่อ มาอยู่ครับ น่าจะมาอยู่ครับ มาครับมา มาแล้วครับ ตุบ ตุบ ตุบเอาแล้วครับ คราวนี้กินแล้วครับ ดูที่มันจะทำยังไงมัน จึกเลยครับ ลองดูครับ แล้วก็หลุดอีกแล้วครับโอ้ เสียดายครับ โอ้กินแล้วครับ กินแล้วครับ ดึงแล้วโอ้หลุดครับ โอ้เสียดายครับ เจอปลาไหลแล้วครับ โอ้ยมุดเข้ารูไปแล้วครับ ตัวใหญ่ด้วย มุดเข้ารูไปแล้ว โอ้ยเจอปลาไหลใหญ่ครับ เจออีกแล้วนู่นครับ นู่นครับ ตั้งกล้องอีกแล้วครับเฮ้ยมันทำไมออกรูหมดเลยครับ โอ้ยฟ้าแลบเดี๋ยวลุงเนตรหาขี้ยาลองมือก่อนครับกันมันลื่น ตัวใหญ่ด้วยไปไหนนะ กันมันลื่นครับ โอ้ นู่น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  มาทางนี้หายเลย ไปไหนมุนดินแล้วมั่ง โอ้ยเสียดายตัวใหญ่ครับ มาอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวคราวนี้อย่าให้พลาด ตัวใหญ่ครับ นี่แน่ ไปไหนหลุดมือแล้ว หายเลย โอ้ยตัวใหญ่ด้วยเสียดายครับหายเลยทีนี้ น้ำขุ่นแล้ว เสียดายเสียดาย เจออีกแล้วแต่เป็นตัวเล็ก เนี่ยครับ ไม่เอา ให้กินเบ็ดนู่นไปนู่นละ ครับ วันนี้ลุงเนตรพามาล่อปลาไหลตอนกลางคืนครับมาตั้งแต่ตอนเย็นละมาหมานตอนกลางคืนครับนี่ครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่แต่ก็พอได้กินครับ5 ตัวครับจับหลุดมือไปอีก กี่ตัวไม่รู้ลุงเนตรจำไม่ได้อย่าเพิ่งเบื่อลุงเนตรนะครับ พาไปทอดแหหาปลาลงน้ำบ่อยๆก็ไม่ไหวไม่ค่อยสบายครับวันนี้เลยพามาล่อปลาไหลมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆและก็ตอนกลางคืนด้วยครับเดี๋ยวลุงเนตรจะกลับบ้านละตอนนี้เกือบ5 ทุ่มแล้วครับเดี๋ยวจะถึงเวลาเคอร์ฟิวกลับบ้านไม่ได้ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับพอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่ครับเต็มปุ๋มครับเต็มปุ๋ม